今よ。
เย้ สวัสดีครับ HDZ Gamer นะฮะ วันนี้เราจะมาดูอะไรกันดี อาจจะมาไม่นานนะ สัก สิบห้า นาทีไหมคลิปนี้ Saw My Eyes ผมยังเปิดมิโนเทอร่าไม่ได้เลยอะ ทำไงอะ อยากได้เหมือนกันนะ ก็มาทำภารกิจรายวันนะครับ ผมกดไว้บ้างแล้ว กิจกรรมชมรม ใครอยู่เซิร์ฟหนึ่งไม่มีชมรมก็ลองมาทักได้นะ ชมรมผมเต็มปะวะ ไม่รู้ชมรมเต็มหรือเปล่า ป้อนอาหารก่อนแล้วนะครับ อาหารผมจะซื้อเค้กแมวเหมียวนะตลอด เพราะว่า มันได้แต้ม เยอะดีครับ มันใช้แค่สิบมันใช้แค่สองร้อยเองอะ คุ้มนะ อันเนี้ยเห็นไหมมันได้สิบ อันนี้มันได้แค่ห้าเองอะขนาดสีทองได้ห้า มันได้สิบอะสองเท่าอะ โอปอมันได้ทุกวันนะ มันไม่ได้ซีเรียส เดี๋ยวใช้เดือนหนึ่งสักหกพันก็เถอะ แต่หกพันนี่ก็แลกเป็นเพชรเพชรแดงได้ได้หลายหลายหลายเม็ดเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราทำเพื่อ ส่วนรวมนะครับ เฮ้ยเราด่วนอันดับสาม สิบสี่ สิบสี่ก็ส่งนะฮะ เอาชัวร์ คือแบบ ไม่เคยได้แปด ไม่เคยได้สิบแปดเลยนะครับ หมดแล้ว ร้านค้าก็หมดแล้ว เพราะว่า ผมซื้อนี่หมดแล้วนะ ถ้าเกิดอัพจนหมดแล้วก็อาจจะไปซื้ออย่างอื่นแทนนะครับ แต่เข้าร้านแล้ว นี่เมื่อวานไปสุ่มมิโนทาร่ามา เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ไปสุ่มเม็ดม่วงมานะ ได้เต็มเลยเนี่ย โอ้โห แล้วหยุนซานก็เต็มแล้วด้วยนะ อ๋อ ปลดล็อกไปแล้ว ห้าหมื่นอ่ะ ซื้อไปอีกวะ ไม่เอาดีกว่า เปลืองนะครับ ผมซื้อทองดีกว่า มันได้เก้าเก้าเก้าใช่ไหม ซื้อทอง ทองเก้าเก้าเก้าจะได้ จะได้ทองสิบห้า เอ็ม นะครับ ใช่ไหม ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยเปิดทีนึงละ เดี๋ยวดู รู้สึกว่ามันจะได้ สิบห้า เอ็ม นะ เนี่ยนี่สิบห้าน่าจะสิบห้านิดนิด นี่ อันนี้กล่องจุ่ม นี่ผมจะออกอยากจะบอก ผมมาไปเล่นกิจกรรมไอ้นี่มา ที่ร้องแมวเหมียวใน TikTok อ่ะแล้วผมก็ได้อันดับเว้ย แล้วผมได้นี่มาห้าร้อยชิ้นเนี่ย แล้วมันได้ของมาแล้วก็ได้ลูกเต๋าเออที่ไอ้นั้นห้าร้อยชิ้นแล้วได้จากลูกเต๋านะ แล้วลูกเต๋าผมก็ได้ลินมาแล้วด้วย นี่ มันเริ่มรอบใหม่แล้วนะนี่นี่นี่มันเริ่มรอบใหม่ละผมได้ลินมาตัวหนึ่งเออผมได้ลินมาผมยังไม่ได้อัพอัพดาวนางเลยวะ นี่จะบอกว่าผมได้จริงเห็นไหม เอ้า สามดาวแล้วว่ะ แล้วไปมาลินสามดาวเฉย
あら、
เย่
かなりかかったみたいね。
สามดาวแล้วนะจ๊ะ
あと。そのうまく
เดี๋ยวทำอะไรอีกอะคาเฟ่
もっと先に進んで。
อ๋อไปต้อนรับลูกค้านะครับ ผมมีติ๊บอยู่สี่หมื่นติ๊บเนี่ย เอาไปอัพอะไรดีอะเราไปอัพมิโนทอร่าไหม จะอัพตัวอื่นดี ต้อนรับลูกค้า โดราเยี่ยมเลยทุกอย่างเป็นไปตามแผนเก่งจังเลยนะโดรา ผมก็บอกว่าคุณโดราดูอารมณ์ดีนะวันนี้ อีอี ฮิฮิ ก็เพิ่งทำเรื่องใหญ่เสร็จไงเตรียมตัวมานานแถมมีความหมายมากด้วย รู้เรื่องกรณีกระเบนในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกลายเป็นหุ่นเชิดไหม อ๋อจำได้เป็นเออเอเจนต์ของ Storm Eye ที่แก้ไขเหตุการณ์ครั้งนี้ อืมใช่เลยพวกกระเบนพวกนั้นอยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมาตั้งแต่เกิดโดนจ้องถูกฝึกถูกทดลอง ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือตายก็ต้องแสดงคุณค่าของตัวเองไม่มีใครสังเกตว่าพวกมันกำลังจะพัง นี่เป็นจุดบอดที่น่าสนใจจริงๆ จะชวนเพื่อนมาช่วยกันซื้อปลาสวยงามแต่ทะเลกว้างเท่านั้นจะให้อิสรภาพพวกมันได้ อ่ะผมเกลียดอ่านแล้วอ่ะ <laughs> เอา Storm Eye เราเราก็อยู่ใน Storm Eye แล้วนี่ เราเป็นเอเขาเรียกว่าอะไรวะผู้ตรวจการเหรอ เพราะว่า agent ก็คือแมวนะ agent คือตัวละครที่เราใช้ พวกแมวเป็น agent แล้วเราคือผู้ตรวจการนะ แคโตซิตี้ นี่อะไรเนี่ยฮาร์ดี้นะฮาร์ดี้ พวกนี้มันชอบมาปรับทุกข์นะไอ้พวกตัวละครพวกเนี้ย คาเฟ่ผม เนี่ย หมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปอัพไอ้นี่ก่อน เพิ่ม โอ้ยังได้อีกตั้งห้าร้อยนะ ให้อาหารนะครับ ตอนแรกผมไม่เคยมากดเลย คือผมไม่รู้ว่า แล้วคือเราได้มาเยอะมากเลยนะ อีปาเนี่ย ที่บอกค่าพลังงานห้าสิบเนี่ย ก็กดกดไปนะ เพราะสามตัวนี้มันให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ผมก็ปั่น อี เอ็กซ์ พี เอา ปั่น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  อันนี้ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี นะเห็นไหม เอา อี เอ็กซ์ พี ตันแล้วค่อยไปเอาอย่างอื่น เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี มันตันเท่าไหร่นะ เลเวลยี่สิบห้ามั้ง ใช่ไหมคาเฟ่ อีกสี่แสนเลย ห้าดาว มีห้าดาวมันจะได้นี่ใหม่อ่ะ เนี่ยยี่สิบห้า แล้วเราก็ไป เฮ้ย กดผิด ส่งของดีกว่า ไปทำออเดอร์ ออเดอร์ ออเดอร์ ทำแล้วเราจะได้สุ่ม เอาไปสุ่มแคทบอลนะ กับ ดอกไม้เอาไปอัพ ปาชูคอสตูม โอ้ขาดอันหนึ่ง เนย ชีสแห่งความสุข เลเวลยี่สิบแล้วเราก็จะซื้อของได้นะครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปลงดันอยู่นะ โอ้ หมดแล้ว ฮอทดอก ไส้กรอกฉลอง อ๋อ มันคือฮอทดอกคาร์นิวัลนะ พอนะ ไม่ใช่แค่หกอัน ห้าอันนะ พออยู่นะครับ ไม่พอนะ แป้งเค้กแห่งความสุข มีความสุขความทุกข์ความอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอเค ครบแล้วนะครับ สุ่มแคทบอลแต่ก่อนสุ่มเดี๋ยวเราไปห้องพักก่อน นี่เท่าไหร่อ่ะแปดร้อยใบสุ่มได้สองรอบนะ สีฟ้าหมดเลยเย่ ท้องฟ้าที่สดใสรอเราอยู่โอ้โหสีฟ้าอีกแล้ว ขนาดมาก เอ่อ เนี่ยหมดแล้วอะเมื่อวานผมกดกดหมดหมดเลยทุก มีเท่าไหร่กดหมด แย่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 ไม่มีดวงนะ ลงผนึก ลงผนึก ลงอะไรอ่ะ แล้วก็มาดูอ่ะนะเราขาดอะไรบ้างผนึก ลงกิมไว้เผื่อไหม นี่ผมไม่อยากจะโม้เดี๋ยวผมโชว์อะไรให้ดู ใช้เป็น ยู อาร์ ไหม นี่ผมเป็น ยู อาร์ ทั้งตัวนะเพื่อนๆตัวผมเป็น ยู อาร์ หมดแล้ว เจ๋งใช่ไหมล่ะ ตันแล้วอยู่เฮ้ย ทำไมมัน อ๋อ ไม่รู้เป็น ยู อาร์ ไปแล้ว ไอ้นี่ไม่มีเหลือแล้วหมดแล้วนี่ เพิ่มอัพนี่ดีกว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด เพิ่ม ซี พี นะพวกนั้นเพิ่มค่า ซี พี ได้ ที่กิจกรรมให้อะไรให้เราเล่นอ่ะหมอแมวส้มนำโชคนะ กดรับฟรีมา ผมว่ามันแพงไปอ่ะอย่าซื้อเนี่ยหกร้อยนะ เปลืองเปลือง เอาเอาไปซื้อนี่ดีกว่านะครับ แบบเมื่อกี้ไอ้รายวันอ่ะคุ้มกว่าเยอะเลย อัพรีไฟส่งข้อความ เอาสติ๊กเกอร์รูปไหนดี ให้เอ้ยอยู่ในกล่องน่ารักอะ รีไฟใช่ไหม ผมกำลังจะรีไฟ อุปกรณ์ของ Echo ให้มันเป็นเจาะเกาะทุกชิ้นเลย ไม่ใช่ดิออฟรอให้เป็นเจาะเกาะให้หมดเลย มันก็ เนี่ย อุ้ยอัตราคิ เลียเจาะเกาะ จะได้เจาะเกาะไหม โอ้อัตราคิก็ได้นะ โอ้ย คุณชวนผมลงผนึกพอดีเลย โอ้มิโนเทลล่า หกดาวเลยนะฮะ คุณเก็บดองมากี่เพชรเนี่ย โอ้ยเน็ตช้าจัง คอมหรือเน็ตช้าก็ไม่รู้
あら、また片付けなければならないガラクタが現れたようです。
สี่หมื่น เอเคเถื่อน ชิโร่เอ้ยมิกาเขากับมิกาเราใกล้เคียงกันนะ รุนแรงกว่านิดนึง อุ้ย ยังเถื่อนเลย อะไรครับเนี่ย ตีไปแล้วโอ้ยสองแสน หุ้ย โคตรแรง เชี่ยแรงมาก แสนหก ตายไปเลย เดี๋ยวเราต้องไปถามเขานะครับว่า
お前らが殺されに来た。
เหมือนมาก
悪く思うなよ。私はこのような。
ลงชวนเขาชวนเขาลงจิมเลย นี่อะไรอ่ะ นี่ไก่กาเหรอ
私の出番だと？
ไอ้ก่อนเคย
じゃあレインコートは絶対忘れずに持っていくからね。
เครื่องสำอางนี่เป็นหรอ
その覚悟。
見せてもらおうか。おい、ぼーっとするな。
เอ้า โทษที
逃げるだと？逃げるだと？愚かな。
โอ้ ช้า โห เถื่อนจัด
死ね死ね死ね。
運命は私の肩を持つ。
業火よ、燃え盛れ。
โอ้ เรามาเจอเพื่อเรามิโนมิโนทาร่าหกดาวนะครับ โหด โหดจริง
その
ไปตีบอสดีกว่านะฮะ บอส ผมน่าจะได้อันดับหนึ่งอ๋อ อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้ตีนะไอคนนั้นน่ะ เมื่อกี้ โหเนี่ยมิโนหกดาว อ๋อ พายุทรายเหรอ
さあ、存分に狩らせてもらうよ。調査官さん、これから。
เอ้า ผมลืมเอา มิกะมา
踏みとどまる。
นี่ตีไปเถอะนะ เดี๋ยวมันก็โดนลดเกรดอยู่ดี
突撃。
อืม เร็ว เกรดหายหมด วึบ นี่ไงเร็วแม่ ไอ้บอสนี่มันเร็วมากเลยนะเพื่อน เกรดแม่งหายหมดอะ
オールクリア。
โอ้สิบเก้านาทีแล้วเหรอ นี่เราอยู่กันมาด้วยกันสิบเก้านาทีแล้วเหรอเนี่ย ตีบอสเสร็จแล้วไปดีกว่าผมมีธุระต่อนะวันนี้
狩りの時間だ。左突撃。一緒に頑張りましょう。オールクリア。追跡完了。交渉エネルギー補充完了。
มันไม่ติดคีย์เหรอวะ
ウォーミングアップ始まるよ。運命は私ウォーミングアップ。
เย้ หายหมด เราจะเก็บเกรดทันไหมอะสองตัวนี้ เดี๋ยวต้องดูว่ามี skill มาให้เราเก็บเกรดหรือเปล่านะ แต่ฝนไม่น่าทันละ
調査官さん、
ทันไหม
これからどうなさい。オールクリア。
ไม่ทันล่ะ โอ้ skill ไม่มา เก็บเกรดไม่ทันสักคนหนึ่ง น่าจะได้สิบล้านเอง ที่หนึ่งมันได้ห้าสิบล้านนะ หนัก หนักจัด ไม่ไม่มีมิโนทอร่ามาให้อ่ะ ก็ดูดิ แม่งออกแต่ skill อะไรก็ไม่รู้
踏みとどまっちゃダメ。棚からぼたもちは落ちな。ウォーミングアップ始まるよ。
นี่ผมยังไม่ได้ดูไอปอนเลยว่ะไอปอน มิโนใช่ไหมไอปอนไม่ได้เติมแล้วนะ อืม ไอคนนี้รวยมาก ไม่เป็นไรนะครับ เราเป็นปลาซิวนะเราไม่สู้วานนะ เราโดนวานแดก ปลาซิวหรือจะสู้วานนะครับ อัพตัวละคร อัพตัวละคร อัพก่อน นี่เฟรดไหมนะ ถ้านี่เฟรดก็อัพไปนะครับ หนึ่งอัน เออดันอุปกรณ์ ดันอุปกรณ์ผมลงได้ไม่กี่ดันนะอัพไม่ไม่เต็มทุกอัน ตาคีได้ป่าวะ สิบแปดใช่ไหม น่าจะมีแค่คี damage เหลือสิบเนี่ยสิบ น่าจะต้องเข้าสามครั้งเพราะว่ามัน มันมีภารกิจประจำวันเนี่ยนะ เสร็จแล้วครับแป๊บนึงครับ
メイドの戦闘力甘く見ないで。
เดี๋ยว
一緒に頑張りましょう。素敵なお菓子にゃ。しまった。これはお客様に出すものだった。
ก็คือให้เอาให้เอาลงฝั่งไหนฝั่งฝั่งนี้เหรอฝั่งอาคารใช่ไหม
メイドの戦闘力
อ้าวแล้วเครื่องสำอาง
甘く見ないで。素敵なお菓子にゃ。しまった。これはお客様に出すものだった。怪我などしないようにお気をつけてくださいませ。一緒に頑張りましょう。素敵なお菓子にゃ。しまった。これはお客
โอเค จบแล้วเราก็ต้องปิดคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมต้องมีไปธุระต่อ โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ กดติดตามด้วยนะฮะ